คฤหาสน์ 80 ล้านพอล ภัทรพลล้มมา 10 ครั้งกว่าจะมีพันล้าน ล้มมา 10 ครั้งกว่าจะมีพันล้านคฤหาสน์ 80 ล้านพอล ภัทรพล ทั้งเดือนทำงานแค่ 4 วัน ภรรยารับรู้เลี้ยงเด็ก 20 คน เปิดชีวิตกว่าจะมาประสบความสำเร็จเป็นพันล้านของพอล ภัทรพล ที่ผันตัวจากการเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง ออกมาทำธุรกิจเต็มตัว รับเจ๊งไปหลายธุรกิจทั้งยังโดนโกง พร้อมเปิดใจถึงเส้นทางความรักกับภรรยาฟ้อนต์ ปยดา ที่ออกอาการคลั่งรักสุดๆ ทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์ ออกจากวงการบันเทิงไป 10 กว่าปีแล้วจับธุรกิจอะไรบ้าง จริงๆก็หลายอย่างครับ เจ๊งก็เยอะที่อยู่ได้เป็นธุรกิจอาหารเสริมเกรดยา หลายพันล้าน ประมาณสักพันครับ อยู่บ้านเฉยๆเงินไหลเข้าบัญชีทุกวัน ก็พอได้ มันมาจากเราทุ่มเทเรามีจำหน่ายทั่วโลก เวลามันต่างกัน มันเกิดการซื้อขายตลอดเวลา ธุรกิจอะไรที่เจ๊ง รายการทีวี event organizer คลินิก ฟิตเนส สปา อีกเยอะเลย ล้มเหลวมากกว่าสำเร็จ อยากจะบอกว่าคุณไม่ต้องสำเร็จทุกครั้ง บางทีสำเร็จแค่ครั้งเดียวก็ชดเชยความล้มเหลวเป็น10เป็นร้อยครั้งของคุณได้ รวมๆสักประมาณ 8 หลัก เราก็เก่งขึ้น ตอนเราพลาดตอนเราล้ม ใฝ่ฝันจะได้มาเป็น 10 ปีไม่มีปัญญาซื้อ มุ่งมั่นจนได้มา เปิดบ้านอดีตพระเอกชื่อดังพอล ภัทรพล บ้านหรูอลังการหลังใหญ่ พื้นที่กว้างขวางร่มรื่น ริมทะเลสาบ บ้านนี้มาดูตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว ชอบมาก แต่ตอนนั้นเจ้าตัวบอกไม่มีปัญญาซื้อ พ่อเผยว่าก็ขับรถวนเวียนมาดูตลอด จากตารางวาละ 2-3 หมื่นบาท ตอนนี้วาละแสน ตรงนี้ก็ 2 ไร่ มดดำคชาภาพิธีกรช่วยคำนวณบอก 80 ล้าน จนมีโอกาสมาซื้อได้เมื่อ 3 ปีที่แล้วตกแต่งใหม่หมด เพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่กี่เดือน อดีตพระเอกดังพอลเผยด้วยว่า ทุกวันนี้ออกไปทำงานนอกบ้านเดือนละ 4-5 วัน ที่เหลือก็อยู่บ้าน เรามีทรัพย์สินที่เก็บสะสมมา ก็ให้มันทำงาน อนาคตก็เผื่อไว้ตอนแก่ลงทุนเพิ่มเติม ถ้ามีมากก็แบ่งปันให้คนอื่นบ้าง โดยฟ้อนต์บอกว่าก็อยู่ด้วยกัน ช่วยๆกัน ยานีถึงกับสอนบอกบางทีก็ให้ผู้ชายจ่ายหมดก็ได้ เพราะประสบการณ์สอนพอเลิกกัน บางทีไม่ได้อะไรสักบาท พอไม่เปย์เมียแต่เปย์เด็ก พอบอกว่าเด็กจริงๆ เพราะทั้งคู่ไม่ได้มีลูก คิดว่าจะไม่มีลูก การทำหน้าที่พ่อแม่ยิ่งใหญ่มาก เราทำไม่ได้ เลี้ยงเด็ก 20 คน เริ่มจากตอนเข้าวงการใหม่ๆ เดินในห้างเจอยูนิเซฟ เลยเลี้ยงเด็กมาตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้ 20 คนได้ ส่วนเรื่องเปย์ภรรยาไม่ได้เปย์ต่างคนต่างกระเป๋า พอบอกว่าภรรยาเป็นคนเรียบง่ายไม่ใช้ของแพง บางทีไปกินข้าวเมียแย่งจ่าย ไปฮันนีมูน 3 ประเทศ ผมจะใช้บัตรเครดิตผมจ่าย เขาก็จ่ายเองหมด ผมบอกฮันนีมูนผมต้องจ่าย เขาบอกให้ผมจ่ายค่าเครื่องบินค่ากินช่วยๆกัน